สวัสดีครับน้าเตี้ยปืนโตกลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลที่อัดแน่นด้วยข้อมูลพร้อมฟันธงทีเด็ดเข้าเป้าโปรแกรมฟุตบอลในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคมมีรายการน่าสนใจเพียบทั้งในพรีเมียร์ลีกที่จ่าฝูงอาร์เซนอลจะลงสนามเช่นเดียวกับอีกหนึ่งทีมเต็งแชมป์อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้และที่เป็นไฮไลท์สุดก็คือลาลิกาสเปนนัดสำคัญเอลกลาซิโกระหว่างเรอัลมาดริดกับบาร์เซโลนาแนวโน้มแต่ละคู่แต่ละสนามจะเป็นอย่างไรติดตามบทวิเคราะห์เข้มๆตรงนี้ได้เลยและอีกช่องทางที่อยากให้ติดตามก็คือกลุ่ม VIP บอลสดของเราเรามีตัว VIP ส่งให้เป็นพิเศษทุกวันรวมถึงกิจกรรมพิเศษในช่วงนี้รับประกันบินบอลตายในเกมเอลกลาซิโกเรอัลมาดริดปะทะบาร์เซโลนามาลุ้นมาเชียร์กันได้แบบอุ่นใจรับเครดิตคืน 20% กันไปเลยอยากร่วมกิจกรรมรวมถึงรับตัวทีเด็ดแบบ VIP ก็กดเข้ากลุ่มได้ที่ลิงก์ด้านล่างดูผลงานตัวเน้นตัว VIP ย้อนหลังกันได้ด้วยเข้ามาในกลุ่มกันได้เลย9คู่วันนี้มีคู่ไหนที่เราคัดมาฝากกันบ้างไปดูโปรแกรมกันครับในลาลิกาสเปนเกมเอลกลาซิโกซึ่งเราจะกิจกรรมรับประกันบินบอลตายนะครับเรอัลมาดริดจะเปิดลังซานติโกเบอร์นาบิวรับมือกับบาร์เซโลนาพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคัดมา3คู่อาร์เซนอลจ่าฝูงจะทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับคริสตัลพาเลซแอสตันวิลล่าจะเปิดลังดวลแมนเชสเตอร์ซิตี้และเอเวอร์ตันจะพบกับท็อตแนมฮอสเปอร์เกาโชซิลาอิตาลีมีเกมคู่ระหว่างฟิออเรนติน่ากับโบโลญญาแล้วก็ลาซิโอกับยูเวนตุสขณะที่บุนเดสลีกาเยอรมันเป็นเกมระหว่างเลเวอร์คูเซ่นกับไฟบวกแล้วก็สตุตการ์ดกับทางไมซ์และก็อีกหนึ่งคู่ไปกันที่ลีกสูงสุดของบราซิลนะครับบราซิลซีเรียเอมีเกมคู่สำคัญพาลเมรัสจะพบกับคูเซโลลงสนามให้ได้ลุ้นกันด้วยไปเริ่มคู่แรกที่เอลกลาซิโกสเปนในศึกลาลิก้านะครับเป็นการเจอกันของ2ทีมใหญ่เรอัลมาดริดปะทะกับบาร์เซโลนาในเวลา 22:15 น.อันดับในลีกล่าสุดเรอัลมาดริดเป็นจ่าฝูงนะครับ9นัดมี24คะแนนขณะที่บาร์เซโลนาเป็นรองจ่าฝูง9นัดมี22คะแนนห่างกันแค่2คะแนนสำหรับ2ทีมนี้ฟอร์ม5นัดหลังสุดเรอัลมาดริดเบียดชนะเกตาเฟ่ 1-0 ในเกมลีกสัปดาห์ที่แล้วและเฉือนชนะยูเวนตุสในสกอร์เดียวกันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ทำให้ชนะ4นัดติดจากทุกรายการโดยก่อนหน้านั้นแพ้แอตเลติโกมาดริด2-5 ซึ่งเป็นความพ่ายแพ้นัดเดียวของทีมในฤดูกาลนี้ขณะที่บาร์เซโลนาชนะได้ใน2นัดหลังสุดทั้งเกมลีกกับจีโรนาและก็แชมเปี้ยนลีกที่ถล่มโอลิมเปียกอส6-1 ถือว่าแก้ตัวได้จากก่อนหน้านี้ที่แพ้2นัดติดผลการพบกันที่ผ่านมาใน5นัดหลังสุดบาร์เซโลนาทำได้ดีกว่าชนะได้ตลอด5นัดหลังโดยหนึ่งในนั้นเป็นรอบชิงชนะเลิศโกปาเดเลของฤดูกาลที่แล้วซึ่งเสมอกัน 2-2 ในเวลาปกติก่อนเป็นบาร์ซ่าเบียดชนะ 3-2 ในช่วงต่อเวลาพิเศษและก็คว้าแชมป์ไปครองความพร้อมล่าสุดเรอัลมาดริดเจ้าถิ่นของกุนซือชาบีลองโซจะไม่มีอันโตนิโอ รูดิเกอร์และก็ดาวิดอาลาบาที่บาดเจ็บแต่ว่าได้ดีนเฮาเซนฟิตกลับมาพร้อมลงคุมแนวรับอีกครั้งส่วนดานี่กาบาคาวเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน ลาอูอาเซนซิโอ แล้วก็ดานิเซบายอสเป็นกลุ่มที่มีลุ้นผ่านความฟิตเป็นตัวเลือกให้กับทีมได้ ทางฝั่งบาร์เซโลนาจะขาดดานิโอโม โจนกาเซีย กาบี และก็มาร์คอังเดแทชเตเกนที่ยังไม่หายเจ็บ ส่วนที่มีลุ้นฟิตกลับมาช่วยทีมก็คือโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้กองหน้าจอมเก่าแล้วก็ชูกุนเด้แบ็คขวา ทว่ารายของราฟินยาเจ็บซ้ำระหว่างเร่งทำความฟิตทำให้ต้องพักต่อไป ที่เป็นปัญหาอีกจุดก็คือฮันซี่ฟลิกกุนซือชาวเยอรมันจะไม่สามารถคุมทีมข้างสนามได้ เนื่องจากได้ใบแดงในเกมลีกสัปดาห์ที่แล้วสโมสรได้ยื่นอุทธรณ์แต่ว่าไม่ผ่านทำให้จะพลาดคุมทีมข้างสนามสำหรับนัดนี้ คาดการผู้เล่นที่จะลงสนามเรอัลมาดริดจะมีเคลียนเอ็มบัปเป้วินิซิอุสจูเนียร์นำแนวรุกเหมือนเดิม แล้วก็ให้พวกจูดเบลลิงแฮม ฟังโกมัสตันตูโอโนแล้วก็อาดากูเลอร์คอยปั้นเกม โอเลเรียงชูอาเมนี่ตัดเกมตรงกลาง ส่วนแนวรับดีนเฮาเซนที่เพิ่งหายเจ็บก็น่าจะลงตัวจริงจับคู่กับเอดามิลิเตาโดยมีเฟเดริโกบาเวเดกับอัลบาโรกาเลกัสเป็นแบ็กสองข้าง ตีโบกุกตัวเฝ้าเสาเหมือนเดิม ทางฝั่งบาร์เซโลนาเฟมินโลเปสที่ยิงแฮตทริกได้ในเกมยุโรปมีลุ้นเบียดตัวจริงในแนวรุกร่วมกับทางลามินยามาลและก็มาคัตแรดฟอร์ด ส่วนหน้าเป้าใช้เฟรันโตเลสลงตัวจริง ตรงกลางนำโดยเปรดี้แล้วก็เฟงกี้เดยอง มีชูกุนเด้กลับมาเป็นแบ็คขวา แบ็คซ้ายก็เป็นอาเลคันโดบาลเด้คู่เซนเตอร์ใช้โรนัลอาราโฮกับเปากูบาซี่ แล้วก็มีวาเชตเชสนี่เฝ้าเสา เรทคู่นี้เรอัลมาดริดมาเหนือกว่า 0.5 เจ้าถิ่นราชันชุดขาวทำผลงานโดยรวมได้ดีกว่าหลุดแพ้แค่นัดเดียวที่เหลือชนะได้หมดเกมนี้เล่นที่รังซานติโกเบอร์นาเบลมีโอกาสชนะได้มากกว่าแม้การเจอกันช่วงหลังจะเป็นบาร์เซโลนาที่ชนะได้ตลอด 5 นัดหลังสุดจุดที่น่าห่วงสำหรับบาร์ซ่าในวันนี้ก็คือฮันซี่ฟลิกจะไม่สามารถคุมทีมข้างสนามได้การแก้เกมเฉพาะหน้าอาจมีปัญหาแถมขาดตัวรุกสำคัญอย่างลาฟินยาซึ่งทำผลงานดีในเอลกาซิโกโดยฤดูกาลที่แล้วราฟินยาถือว่าเป็นตัวแสบของทางเรอัลมาดริดเลยยิงได้ถึง 5 ประตูในการเจอกันจากทุกรายการจังหวะลุ้นประตูมีด้วยกันทั้ง 2 ทีมแน่สำหรับเกมนี้แต่เรอัลมาดริดกับการมีเอ็มบัปเป้เป็นตัวอันตรายข้างหน้าน่าจะมีลุ้นเบียดชนะได้มากกว่าโดยน่าจะเฉือนได้ที่ 3-2 มียิงประตูกันเยอะสำหรับคู่นี้แล้วก็จบที่สกอร์สูงขยับไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันบ้างนะครับเริ่มที่เกมระหว่างอาร์เซนอลกับคริสตัลพาเลซในเวลา 21 นาฬิกาอันดับในลีกก่อนเกมทุกคู่ของสัปดาห์นี้อาร์เซนอลเป็นจ่าฝูง 8 นัดมี 19 คะแนนขณะที่คริสตัลพาเลซอยู่อันดับ 8 8 นัดมี 13 คะแนนฟอร์มพัฒนาหลังสุดอาร์เซนอลเพิ่งเปิดบ้านไล่อัดแอตเลติโกมาดริด 4-0 ทำให้ชนะมา 6 นัดติดในทุกรายการและใน 6 นัดนี้เสียเพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้นทางฝั่งคริสตัลพาเลซใน 5 นัดหลังชนะได้ 2 นัดเสมอ 1 นัดและก็แพ้ 2 นัดโดยเล่นเกมยุโรปมาเหมือนกันในถ้วยคอนเฟอเรนซ์ลีกที่แพ้คาบ้านต่อ AEK บรานากา 0-1 ผลการพบกัน 5 นัดที่ผ่านมาอาร์เซนอลชนะได้ 4 นัดแต่นัดเดียวที่เสมอก็คือนัดล่าสุดที่บ้านของอาร์เซนอลซึ่งพาเลซบุกมาเสมอได้ 2-2 ในฤดูกาลที่แล้วความพร้อมล่าสุดอาร์เซนอลของกุนซือมิเกล อาร์เตต้าจะยังไม่มีโนนี่มาดูเอเก้ มาตินโอเดกาดคายฮาแวร์ตและก็กาเบรียลเชซุสที่บาดเจ็บเหมือนเดิม และล่าสุดกาเบรียลมาเกาเยสกองหลังจอมโขกประตูเจ็บเพิ่มจากเกมยุโรปต้องลุ้นความฟิตก่อนลงสนามทางฝั่งคริสตัลพาเลซไม่มีใครเจ็บเพิ่ม ตัวที่เจ็บก็เป็นหน้าเดิมๆอย่างเช็คดูกูเร่คาเลบคาฟอร่าและก็ชาดีริอาร์ตคาดการผู้เล่นที่จะลงสนาม เจ้าถิ่นปืนใหญ่ในตำแหน่งหน้าเป้ายังเป็นวิกตอร์โยเคเลสซึ่งนัดล่าสุดปลดล็อกยิง 2 ประตูได้สำเร็จหลังจากก่อนหน้านั้นยิงประตูไม่ได้มา 7 นัดติด ส่วนริคาโดคาลาฟิออรี่จะได้กลับมาเป็นแบ็กซ้ายตัวจริงอีกครั้งแม้ว่ามาริสเกลลี่เล่นดีมีแอสซิสต์ในเกมยุโรปตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กของกาเบรียลมาเกาเยสจะมีคริสเตียนมอสเกล่าคอยสแตนบายนอกจากนี้ปีกซ้ายก็อาจสลับให้เลนโดทอซาลงก่อนกาเบรียลมาติเนลลี่ส่วนคริสตัลพาเลซจะมีอดัมวอลตันกับทางไดจิคามาดะที่เป็นสำรองเกมยุโรปกลับมาเป็นตัวจริงในแดนกลางอีกครั้ง แนวรุกยังเป็นอิสมาลาซา เยเรมีปีโน่แล้วก็ชองฟิลิปมาเตต้าเลทคู่นี้อาร์เซนอลเหนือกว่า 1.25 พาเลซเคยบุกเสมออาร์เซนอลได้ในฤดูกาลที่แล้ว แต่ตอนนี้โมเมนตัมไม่เหมือนเดิม เพราะว่านอกจากพาเลซจะสะดุดไม่ชนะมา 3 นัดติดแล้ว เจ้าถิ่นอาร์เซนอลยังอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยม เกมรุกมีการเข้าทำหลากหลาย ส่วนเกมรับก็เจาะยากเหนียวแน่นอันดับหนึ่งของลีก อาร์เซนอลเล่นในบ้านค่อยๆ นวดไปเรื่อยๆ แถมลูกตั้งเตะก็ได้ลุ้นในทุกจังหวะ น่าจะเป็นฝ่ายที่เปิดบ้านเอาชนะคริสตัลพาเลซไปได้แบบนิ่มๆ 2-0 เก็บคลีนชีทได้อีกนัด และก็เป็นสกอร์ต่ำสำหรับคู่นี้ ต่อกันที่เกมระหว่างแอสตันวิลล่ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเวลา 21 นาฬิกาเช่นเดียวกับคู่ของอาร์เซนอลกับพาเลซโดยอันดับในลีกของคู่นี้นะครับ เจ้าถิ่นแอสตันวิลล่าอยู่อันดับ 11 8 นัดมี 12 คะแนน ขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่อันดับ 2 8 นัดมี 16 คะแนน ฟอร์มนัดหลังสุดวิลล่าเพิ่งจะแพ้โกเฮดอีเกิล 1-2 ในถ้วยยูโรปาลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้ผลงานชนะมา 4 นัดติดก่อนหน้านั้นถูกหยุดลง ทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้เพิ่งบุกชนะบียาร์เรอัล 2-0 ในถ้วยแชมเปี้ยนลีกทำให้ชนะ 4 จาก 5 นัดหลังสุด มีเสมอนัดเดียวก็คือโดนโมนาโกไล่ตีเสมอในช่วงท้ายในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ผลการพบกัน 5 นัดหลังสุดของคู่นี้แมนซิตี้เหนือกว่าเล็กน้อยชนะได้ 3 นัด ขณะที่วิลล่าชนะได้ 2 นัด ความพร้อมล่าสุดวิลล่าขาดเพียงยูริติลมันที่บาดเจ็บ ขณะที่แมนซิตี้ก็ขาดแค่ 2 คนคือโรดี้และก็อับดุลโกดีคูซานอฟกองหลังอุซเบกิสถาน คาดการผู้เล่นที่จะลงสนามวิลล่าของกุนซืออูไนเอเมรี่จะเรียกตัวหลักที่ได้พักในเกมยุโรปกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นมอร์แกนโรเจอร์ จอห์นแม็กกวิน บูบาก้ากามาร่า เอสลีคอนซาและก็แมตตี้แคช โดยที่หน้าเป้ายังคงเป็นโอลิวัตกินเหมือนเดิม ทางฝั่งแมนซิตี้ก็นำมาโดยเออร์ลิงฮาลันของหน้าตัวเก่งที่ยิงไปแล้ว 15 ประตูจาก 11 นัดในทุกรายการของฤดูกาลนี้ ส่วนทิจานี่ไรเดอร์ ฟิลโฟเดน แล้วก็นิโคโอไรลี่จะกลับมาเป็นตัวจริงทั้งหมดหลังเป็นแค่สำรองในเกมยุโรป ริมเส้น 2 ฝั่งก็จะเป็นเบร์นาโดซิลวาแล้วก็เชเรมี่โดกู เรทคู่นี้แมนซิตี้เหนือกว่า 0.5 โดยเจ้าทีมแอสตันวิลล่าแพ้นัดล่าสุดเพราะว่าไม่เด็ดขาดและก็ไม่เฉียบคมไปเอง โอกาสลุ้นยิงประตูมีเยอะนัดนี้กลับมาเล่นในบ้านมีตัวหลักหลายคนฟิตพร้อมลงเล่น น่าจะสร้างจังหวะในเกมรุกได้ดีทว่าแมนซิตี้ก็มีอาวุธหลักอย่างเออร์ลิงฮาลันที่กำลังเข้าฝักสุดๆ คุณภาพของตัวจบสกอร์ของ2ทีมนี้น่าจะเป็นตัวชี้ขาดในเกมที่ค่อนข้างจะเปิดแบบนี้ ซึ่งท้ายที่สุดจะเป็นแมนซิตี้ที่เด็ดขาดมากกว่าบุกชนะได้2-1เป็นสกอร์สูงสำหรับคู่นี้ ส่วนในคู่ของพรีเมียร์ลีกเป็นเกมในเวลา 23:30 น.เอเวอร์ตันจะเปิดรังกูดิสันปาร์คพบกับท็อตแนมฮอสเปอร์ อันดับในลีกก่อนเกมทุกคู่ของสัปดาห์นี้ เอเวอร์ตันอยู่อันดับ 12 8 นัดมี 11 คะแนน ขณะที่สเปอร์อันดับ 6 8 นัดมี 14 คะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเอเวอร์ตันชนะได้ 1 นัดเสมอ 1 นัด และก็แพ้ 3 นัด ขณะที่สเปอร์ชนะ 1 นัดเหมือนกัน ที่เหลือเป็นการเสมอ 3 นัด และก็แพ้ 1 นัด นัดล่าสุดก็เกือบแพ้โมนาโกในถ้วยแชมเปี้ยนลีก แต่ว่าได้กูเยโมวิคาริโอเซฟช่วยทีมถึง 8 ครั้ง จึงเก็บผลเสมอกลับออกมาได้ ผลการพบกัน 5 นัดหลังสุดของคู่นี้สเปอร์ชนะได้ 2 นัด เอเวอร์ตันชนะ 1 นัด และก็เสมอกันไป 2 นัด ความพร้อมล่าสุดเอเวอร์ตันขาดตัวเจ็บแค่ 2 คนที่เจ็บอยู่แล้วอย่างจารัดบรนเวตและก็นาธานเพเตอร์สัน ขณะที่สเปอร์มีตัวเจ็บเยอะมากไล่ตั้งแต่คริสเตียนโรเมโร เดสตินีอูโดกี อีบิซูมา เบนเดวิส โดมินิกโซลันกี้ เจมส์แมดิสัน เดยันคูรูเซฟสกี้ ราดูดรากูชิน แล้วก็โคตะทากาอิ ส่วนมาติเตลกองหน้าดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสที่ไม่ได้เล่นเกมยุโรปเพราะว่าไม่ถูกส่งชื่อลงเล่น ก็จะกลับมาเป็นตัวเลือกในเกมนี้ได้ตามปกติ คาดการณ์ผู้เล่นที่จะลงสนามทางฝั่งเอเวอร์ตันมีข่าวดีได้แจ็คกิลิสที่ไม่ได้เล่นในเกมกับแมนซิตี้เพราะว่าเป็นการเจอต้นสังกัดจริงจะกลับมาลงสนามปั้นเกมให้ทีมอีกครั้ง โดยจะเล่นเกมลุกร่วมกับทางเคแนนดูซิลี่ฮอลและก็อิลิมานเอ็นดีไอมีทางเบโต้เป็นหน้าเป้า ส่วนเกมรับนำโดยเกมทาคอฟสกี้และก็ไมเคิลคีนจอร์แดนพิกฟอร์ดก็เฝ้าเสาเหมือนเดิมทางฝั่งสเปอร์ชาวีซีมอนที่เป็นสำรองเกมยุโรปจะกลับมาปั้นเกมตัวจริงอีกครั้งโดยเล่นร่วมกับทางโมเมดคูดูสลูคัสเบิร์กวาลแล้วก็มาติสเดลส่วนเกมรับเควินดานโซได้โอกาสเป็นตัวจริงคู่กับมิกกี้ฟานเดอร์เฟนเรทคู่นี้เอเวอร์ตันเหนือกว่า 0.25 โดยเจ้าถิ่นเอเวอร์ตันมีตัวผู้เล่นที่แม้จะเป็นรองแต่การได้แจ็คกริดกลับมาก็จะช่วยให้เกมรุกสร้างสรรค์โอกาสได้ดีขึ้นนัดนี้เล่นในรังกูดิสันปาร์คของตัวเองมีลุ้นชนะได้เลยเพราะว่าได้เปรียบความฟิตและเตรียมตัวมา1สัปดาห์เต็มเพื่อเกมนี้ต่างจากสเปอร์ที่มีตัวเจ็บเยอะแถมหมดแรงไปไม่น้อยในเกมเยือนโมนาโกที่น่าจะแพ้ไปด้วยนัดนี้สเปอร์เดินทางมาเยือนสภาพน่าจะล้าต่อเนื่องเจอความสดของเอเวอร์ตันเข้าไปน่าจะเสร็จเกมนี้น่าจะเป็นทอฟฟี่สีน้ำเงินที่ทำได้ดีกว่าเปิดลังเอาชนะไปได้2-1จบที่สกอร์สูงสลับคู่นี้ไปกันที่เกาโชซิลากันบ้างนะครับเป็นเกมคู่ระหว่างฟิออเรนติน่ากับโบโลญญาในเวลาเที่ยงคืนอันดับในลีกก่อนเกมทุกคู่ของสัปดาห์นี้ฟิออเป็นรองบ๊วยของตาราง7นัดมี3คะแนนขณะที่โบโลญญา7นัดมี13คะแนนอยู่อันดับ5ฟอร์ม5นัดหลังสุดฟิออเรนติน่าเพิ่งกลับมาชนะได้อีกครั้งในเกมยุโรปที่บุกอัดราปิดเวียนนา 3-0 หลังก่อนหน้านั้นแพ้ในลีก 2 นัดติดที่เจองานหนักทั้งโรม่าและก็เอซีมิลานทั้งฝั่งโบโลญญาไม่แพ้เลยใน 5 นัดหลังสุด และเป็นการชนะได้ตลอด 3 นัดหลังอีกด้วย ผลการพบกันที่ผ่านมาของคู่นี้ใน 5 นัดหลังสุดสูสีเลยนะครับ เพราะว่าชนะได้ฝั่งละ 2 นัด และก็มีเสมอกันไป 1 นัด ความพร้อมล่าสุดฟิออเจ้าถิ่นภายใต้การคุมทีมของสเตฟานโน ปิโอลีจะยังไม่มีทาริกแลมตี้และก็คริสเตียนคูอาเม่ที่บาดเจ็บขณะที่โบโลญญาเกมนี้ขาดเพียงแค่ชิโร อิโมบิเล่กองหน้าจอมเก่าที่ยังไม่หายเจ็บกลับมาคาดการณ์ผู้เล่นที่จะลงสนามฟิออเรนติน่าเจ้าถิ่นหลายคนที่เป็นตัวสำรองในเกมยุโรปก็จะกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งไม่ว่าจะเป็นมารินปอนกาซิตแล้วก็ลูก้าบรานิเอลี่ในเกมรับรวมถึงโรนัลโดมานดาโควาและโรดิมินโกเซนส่วนกองหน้ามอยเซคีนฟิตลงล่าตาข่ายได้โดยจะเล่นร่วมกับทางยาโคโปฟาซินีทำให้เอดิเชโกดาวยิงจอมเก่าแล้วก็โรเบโตพิโคลีกลับไปนั่งสำรองเหมือนเดิมทางฝั่งโบโลญญาของกุนซือวินเชนโซอิตาเลียโนจะปรับเกมรับยกแผงส่วนด้านกลางให้ลุยส์เฟอร์กูสันเป็นตัวจริงแทนนิโคล่าโมโรด้านเกมลุกเฟเดริโกเบนาเดสคีโจวานนี่ฟับเบียนแล้วก็เบนฮาโดมิงเกสลงเป็นสามประสานปั้นเกมอยู่ข้างหลังหน้าเป้าซานติอาโกกาสโตเลทคู่นี้เปิดมาในราคาเสมอนะครับโดยทั้ง2ทีมเพิ่งลงเล่นในเกมยุโรปและต้องไปเยือนคู่แข่งมาเหมือนกันความฟิตไม่ได้เปรียบเสียเปรียบเพราะพักตัวหลักเอาไว้พอสมควรนัดนี้กลับมาจัดชุดดีสุดลงสนามก็น่าจะสู้กันได้สูสีโดยฟิออได้เปรียบกับการเล่นในบ้านแต่ฟอร์มการเล่นเป็นโบโลญญาที่ดีกว่ามุมเสมอของคู่นี้ค่อนข้างเปิดกว้างแต่อยากให้วัดใจทีมเยือนไปเลยตัวสำรองหลายคนมีทีเด็ดไม่แพ้ตัวจริงช่วงท้ายๆอาจจะเบียดชนะเจ้าถิ่นกลับออกมาได้โดยน่าจะชนะได้ที่สกอร์1-0 อีกคู่ของเกาโชซิลาอิตาลีเป็นเกมระหว่างลาซิโอกับยูเวนตุสลงสนามในเวลา 2:45 น.ย้ำเวลากันนะครับคู่นี้เตะ 2:45 น.ไม่ใช่ 1:45 เหมือนกับคู่ดึกของหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเพราะว่าในยุโรปมีการปรับเวลาเป็นหน้าหนาวกันแล้วต่อจากนี้เราก็จะดูบอลกันดึกขึ้นนั่นเองโดยอันดับในลีกของทั้งคู่ก่อนเกมทุกคู่สัปดาห์นี้นะครับลาซิโออยู่อันดับ 12 7 นัดมี 8 คะแนนส่วนยูเวนตุสอยู่อันดับ 7 7 นัดมี 12 คะแนนฟอร์มนัดหลังสุดลาซิโอชนะได้นัดเดียวเสมอ 2 นัดและก็แพ้ 2 นัดขณะที่ยูเวนตุสแพ้มา 2 นัดติดทั้งในลีกที่แพ้ต่อโคโมและก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่แพ้เรอัลมาดริดในสกอร์ 0-1 โดยก่อนหน้านั้นเสมอมา 5 นัดติดต่อกันผลการพบกันที่ผ่านมาสถิติเท่ากันนะครับชนะได้ฝั่งละ 2 นัดและเสมอกัน 1 นัดซึ่งเกิดขึ้นในนัดล่าสุดเมื่อฤดูกาลที่แล้วและในภาพรวมของคู่นี้ทีมที่เป็นเจ้าบ้านสามารถชนะได้ถึง 8 จาก 10 นัดหลังสุดที่เจอกันความพร้อมล่าสุดลาซิโอเจ้าถิ่นยังคงมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายทางมาเตโอ ชานเซลเลียรี่ นูโนตาวาเรส ซามูเอลชีโก ฟิยาโซ เดเลบาชิลู นิโคโลโลเวลล่าแล้วก็ตาตี้กาสเตยานอสนอกจากนี้ยังต้องลุ้นความฟิตของลูก้าเปลเลกินีอีกรายขณะที่ยูเวนตุสเกมนี้จะขาดฮวนกราเบาเกลซอนเบรแมร์อาคาดิอุสมิลิกแล้วก็คาโรปินโซกลิโอแต่จะได้ฟาบิโอมิเลติฟิตพร้อมกลับมาเป็นตัวเลือกอีกครั้งคาดการณ์ผู้เล่นที่จะลงสนามลาซิโอเจ้าถิ่นจะปรับให้กุสตาฟไอซักเซนลงตัวจริงในแนวรุกประสานงานกับบูไลเดียแล้วก็มัตเตียซักคานยี่ส่วนที่เหลือเป็นชุดเดิมทั้งมาเตโอเกนดูซี่ดานิโลคาตาดีแล้วก็อดัมมารุสิตในแดนกลางแนวรับก็มีมาริโอคีล่าอเลสซานโดโรมันโยลี่เป็นคู่เซนเตอร์โดยที่ผู้รักษาประตูยังเป็นอีวานโปเวเดลทางฝั่งยูเวนตุสโจนาธานเดวิดน่าจะกลับมาเป็นกองหน้าตัวเป้าแทนที่ดูซานวาราโฮวิชที่ได้เล่นในเกมยุโรปเช่นเดียวกับฟรานซิสโกคอนเซเซาจะได้ลงปั้นเกมร่วมกับทางเคนานยิลดิสส่วนด้านกลางนำโดยเกเฟนตูรามแล้วก็มานูเอลโลคาเตลี่ขณะที่เกมรับก็จะเป็นเซตเดิมจากเกมกับเรอัลมาดริดเรทคู่นี้ยูเวนตุสมาเหนือกว่าเล็กน้อย 0.25 ชื่อชั้นและเกรดบอลของทัพม้าลายถือว่าเหนือกว่าแต่ผลงานโดยรวมในฤดูกาลนี้เป็นรองโบโลญญาและอีกจุดสำคัญก็คือทัพม้าลายเพิ่งหมดแรงไปเยอะในเกมเยือนเรอัลมาดริดนัดนี้มาเยือนอีกอาจเร่งไม่ขึ้นในช่วงท้ายสถิติเก่าๆของคู่นี้ก็ชี้ชัดว่าเจ้าบ้านมักทำได้ดีดังนั้นลาซิโอไม่น่าจะแย่ถึงขั้นแพ้คาบ้านโดยน่าจะยันเสมอได้เป็นอย่างน้อยที่สกอร์1-1 หรือถ้าลาซิโอจะพลิกชนะไปเลยที่สกอร์ 2-1 ก็ไม่ใช่เรื่องน่าเซอร์ไพรส์แต่อย่างใดคู่ที่ 7 ไปกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันกันบ้างนะครับมีเกมระหว่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเปิดลังพบกับไฟรบวกในเวลา 21:30 น.อันดับในลีกก่อนเกมทุกคู่สัปดาห์นี้เลเวอร์คูเซ่นอยู่อันดับ 5 ของตาราง 7 นัดมี 14 คะแนนไฟรบวกอยู่อันดับ 11 7 นัดมี 9 คะแนนขณะที่ฟอร์ม5นัดหลังสุดเลเวอร์คูเซ่นเพิ่งแพ้ยับสุดๆในเกมยุโรปที่โดนปารีสแซงต์แชร์กแมงบุกมาถล่มถึง7-2 เป็นความพ่ายแพ้นัดแรกในการคุมทีมทั้งหมด 8 นัดของกุนซือแคสเปอร์ฮูมันที่เข้ามาแทนที่เอริกเทนฮากในช่วงต้นฤดูกาลทางฝั่งไฟบวกผ่านเกมยุโรปมาเช่นกันแต่เก็บชนะได้ด้วยการอัดอูเทรคจากเนเธอร์แลนด์2-0 ส่วนในลีกสัปดาห์ที่แล้วไล่ตีเสมอแฟรงก์เฟิร์ต 2-2 ตอนนี้ไม่แพ้ใครมา 10 นัดติดในทุกรายการการเจอกัน 5 นัดหลังสุดเลเวอร์คูเซ่นทำได้ดีกว่าชนะไป 3 นัดแล้วก็เสมอกัน 1 นัดอีกนัดเป็นฝ่ายบวกชนะความพร้อมล่าสุดเลเวอร์เจ้าถิ่นยังไม่มีเอเซเกียลปาราซิออสมาลิกชิลแมนและก็อักเซลทับที่บาดเจ็บส่วนที่มีลุ้นกลับมาช่วยทีมก็คือพาทิกชิกกองหน้าตัวเก่งรวมถึงนาธานเทลล่าโดยที่จะเริ่มสำรองไปก่อนสลับทั้งคู่ส่วนทางฝั่งฝ่ายบวกมีผู้เล่นเจ็บเพิ่มก็คือกองกลางอย่างพาทิกออสเตอร์ฮาวเก้ส่วนดาวิดคาเยเร่แล้วก็ซิลิอักอีเรียบาดเจ็บอยู่ก่อนแล้วรายของนิคัสเบเทอร์ที่เจ็บเล็กน้อยน่าจะผ่านความฟิตลงช่วยทีมได้คาดการณ์ผู้เล่นที่จะลงสนามเลเวอร์คูเซ่นจะมีคริสเตียนโคฟาเน่หัวหอกดาวรุ่งลงตัวจริงไปก่อนในช่วงที่รอให้พาทิกชิกฟิตสมบูรณ์ส่วนโยนัสโฮปมันมีลุ้นเบียดคลาวดิโอเอเชวารีเพื่อลงปั้นเกมกับทางเออร์เนสโปกู รายของโรเบิร์ตอันดิสกัปตันทีมที่ได้ใบแดงในเกมยุโรปยังสามารถเป็นตัวเลือกได้โดยจะ standby ในตำแหน่งของจาเรลควานซ่าในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กทางฝั่งไฟบวกลูคัสเฮอร์เลอร์และก็เดอรี่เชอร์ฮันน่าจะเบียดตัวจริงจากยูเอโตะซูซูกิแล้วก็วินเชนโซกรีโฟที่ได้ลงเล่นในเกมยุโรปนะครับโดยทั้งคู่จะลงปั้นเกมอยู่ข้างหลังจูเนียร์อาดามูตำแหน่งอื่นไม่น่าจะปรับจากนัดล่าสุดเลทคู่นี้เลเวอร์คูเซ่นมาเหนือกว่า 0.75 เลเวอร์ต้องการแก้ตัวกลับมาชนะให้ได้อีกครั้งหลังแพ้ยับในทั่วยุโรปการเล่นในบ้านยังคงมีเสียงเชียร์หนุนหลังแม้ไฟบวกจะแพ้ยากในช่วงหลังแต่ด้วยแรงกระตุ้นของเจ้าถิ่นที่ต้องการเล่นเพื่อแฟนบอลบวกกับสภาพทีมที่เริ่มได้ตัวหลักหายเจ็บกลับมาก็น่าจะทำให้เบียดชนะได้แบบหวุดหวิดและน่าจะเป็นเกมที่มีการทำประตูกันเยอะจบที่เลเวอร์คูเซ่นชนะไป 3-2 อีกคู่ของบูเดสลีกาเป็นเกมระหว่างสตุตการ์ดกับไมนซ์ในเวลา 23:30 น.อันดับในลีกของทั้งคู่ก่อนเกมทุกคู่สุดสัปดาห์นี้สตุตการ์ดอยู่อันดับ 3 ของตาราง 7 นัดมี 15 คะแนนขณะที่ไมนซ์อยู่อันดับ 16 7 นัดมีเพียงแค่ 4 คะแนนฟอร์ม5นัดหลังสุดสตุตการ์ดเจอเกมยากในยูโรปาลีกที่ไปเยือนเฟเนบาเช่ก่อนแพ้กลับมา 0-1 ทำให้แพ้ทั้ง 2 นัดในทั่วยุโรปแต่หากนับเฉพาะในลีกก็ผลงานตรงกันข้ามเลยเพราะว่าชนะมาได้ 4 นัดติดต่อกันทั้งฝั่งไมนซ์เพิ่งพ่ายต่อเลเวอร์คูเซ่นหวุดหวิด 3-4 ในสัปดาห์ที่แล้วก่อนกลับมาชนะได้ในทั่วยุโรปที่เฉือนชนะซินสกี้ 1-0 การพบกัน 5 นัดหลังสุดของคู่นี้สตุตการ์ดชนะได้ 3 นัดไมนซ์ชนะ 1 นัดแล้วก็เสมอกันไป 1 นัดของพร้อมล่าสุดเจ้าถิ่นสตุตการ์ดจะยังไม่มีเอเมดินเดมิโรวิชเจมี่เลเวลลิงและก็ปาสกาลสเตนเซลที่บาดเจ็บขณะที่ไมนซ์มีข่าวดีจะได้โรบินเซนเนอร์ประตูมือหนึ่งพ้นโทษแบนกลับมาเฝ้าเสาอีกครั้งส่วนอองโตนิคาชีแล้วก็มักซิมดาวบาดเจ็บเหมือนเดิมคาดการณ์ผู้เล่นที่จะลงสนามสตุตการ์ดจะมีเดนิสอุนดาฟที่เป็นสำรองเกมยุโรปกลับมาเป็นตัวจริงล่าตาข่ายกับเตียโกโตมัสโดยมีบิลาวเอ็นคานุสคอยปั้นเกมส่วนอาร์เจโลสติเลอร์คุมแดนกลางเหมือนเดิมทางฝั่งไม้แนวรุกปรับยกเซตส่งพอในเบลอีแจซองแล้วก็เบเนดิกเฮอร์เลบักกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งเลทคู่นี้สตุตการ์ดเหนือกว่า 0.75 ทั้ง 2 ทีมผ่านเกมยุโรปมาเหมือนกันแล้วก็มีการหมุนเวียนผู้เล่นมาเจอกันนัดนี้ยังเป็นสตุตการ์ดที่มีภาษีดีกว่าทั้งระดับของตัวผู้เล่นและก็ผลงานที่อยู่หัวตารางต่างจากไม้ที่อาการค่อนข้างน่าเป็นห่วงเกมรุกมีทีเด็ดยิงได้ก็จริงแต่เกมรับก็เสียค่อนข้างเยอะมาเยือนแบบนี้น่าจะโดนสตุตการ์ดสอยร่วงได้ฟันธงม้าขาวสตุตการ์ดจะเอาชนะไปได้ 2-1 และมีลุ้นยิงถึง 3-1 ได้ด้วยน่าจะเป็นสกอร์สูงสำหรับคู่นี้ส่วนคู่สุดท้ายของวันนี้ข้ามไปที่บราซิลซีรีเอมีเกมคู่สำคัญระหว่างพาเมลัสกับคูเซโลในเวลา 6:30 น.หรือช่วงเช้าวันจันทร์ตามเวลาประเทศไทยคู่นี้น่าสนใจและก็น่าจะเข้มข้นได้เชียร์กันแบบสนุกแน่นอนเพราะว่าเป็นการเจอกันของ 2 ทีมลุ้นแชมป์ปัจจุบันพาเมลัสเป็นอันดับ 1 ของลีกนะครับ28 นัดมี 61 คะแนนขณะที่คูเซโลอยู่อันดับ 3 29 นัดมี 56 คะแนน ตามหลังอยู่ 5 คะแนน โดยลีกสูงสุดของบราซิลจะแข่งทั้งหมด 38 นัด เหมือนกับหลายลีกใหญ่ของยุโรป ดังนั้นเกมนี้จึงสำคัญต่อการลุ้นแชมป์ของทั้ง 2 ทีมอย่างมาก ฟอร์มนัดหลังสุดพาเมรัสแพ้มา 2 นัดติดที่เป็น 2 เกมยาก ทั้งในลีกที่แพ้รองจ่าฝูงฟลาเมงโก 2-3 แล้วก็ในถ้วยโคปาลิเบอร์ตาดอเรสรอบตัดเชือกนัดแรกที่ไปแพ้ LDU กีโต้0-3 ก่อนหน้านั้นฟอร์มดีชนะมา 4 นัดติดต่อกัน ขณะที่คูเซโลกลับมาชนะได้ในนัดล่าสุดหลังเสมอมา 3 นัดติดแล้วก็แพ้ 1 นัด ผลการพบกันที่ผ่านมาใน 5 นัดหลังสุดพาเมรัสทำได้ดีกว่าชนะได้ 3 นัด ส่วนคูเซโลชนะ 1 นัด ซึ่งก็คือนัดล่าสุดที่เจอกันเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ความพร้อมล่าสุดเจ้าถิ่นพาเมรัสขาดผู้เล่นที่บาดเจ็บทั้งอานิบาล โมเรโน ฟิเกเรโด ลูคัส เอวาเกลิสตา เปาลินโย แล้วก็เวเวอร์ตัน แถมมีผู้เล่นติดโทษแบน 2 คน คือฮัวกินปิเกเรสแบ็กซ้ายตัวหลัก แล้วก็อาลันกองกลางตัวสำรอง ส่วนทางฝั่งคูเซโลจะไม่มีฟาร์เนอร์ หลุยส์ซินิเทรา มากินโย แล้วก็มาเตอุส เอลิเก้ แต่ก็จะได้คาโยชอเก้ ดาวซันโวของทีมพ้นโทษแบนกลับมาประจำแดนหน้าอีกครั้ง คาดการผู้เล่นที่จะลงสนามพาเมลัสเจ้าถิ่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายที่ฮัวกินปิเกเรสติดโทษแบนก็จะมีออกุสตินเกเล่นแทน ส่วนเกมลุกมีวิตอร์โรเก้โฮเซ่โลเปสเป็นความหวัง และก็ให้อันเดรสเปเรล่าอดีตแข้งฟูแล่มรวมถึงเฟลิเป้อันเดซอนอดีตกองกลางของเวสต์แฮมคอยปั้นเกม ทีมเยือนคูเซโล คาโยชอเก้ที่พ้นโทษแบนกลับมา ก็จะเป็นตัวจริงแทนกราเบียลบาโบซาส่วนตัวลูกชายคริสเตียนคาโดโซ มาเตอุสเปเรล่า แล้วก็เคนนี่อาโรโยเลทคู่นี้พาเมลัสเหนือกว่า 0.5 โดยเจ้าถิ่นพาเมลัสเป็นจ่าฝูงที่ผลงานโดยรวมดีกว่า แล้วก็ได้เล่นในบ้าน แต่สถานการณ์ในตอนนี้ห่วงหน้าพะวงหลังพอจบนัดนี้ก็มีเกมตัดเชือกนัด 2 กับทาง LDU กีโต้รออยู่ ซึ่งเป็นเกมที่สำคัญมาก เพราะต้องพลิกสถานการณ์ให้ได้จากที่แพ้มา 0-3 ในเกมแรก สภาพทีมล่าสุดก็ขาดเยอะทั้งตัวเจ็บและติดโทษแบน ทั้งฝั่งคูเซโลมาเยือนแบบพร้อมกว่า แถมได้คาโยชอเก้ดาวซันโวตัวเก่งพ้นโทษแบนกลับมายิ่งทำให้มีอาวุธมากขึ้นในการโจมตีเจ้าถิ่น ดูแล้วคูเซโลน่าจะแบ่งอย่างน้อย 1 คะแนนกลับออกไปได้ ด้วยการบุกเสมอ 1-1 จบที่สกอร์ต่ำเชียร์ทีมเยือนได้เลยสำหรับคู่นี้ สรุปแนวทางทั้งหมดกันอีกรอบ ลาลิกาสเปนในคู่เอลกลาซิโก เรอัลมาดริดจะเบียดชนะบาร์เซโลนา3-2 เป็นสกอร์สูง พรีเมียร์ลีกอังกฤษอาร์เซนอลจะชนะคริสตัลพาเลซนิ่มๆ2-0 เป็นสกอร์ต่ำแอสตันวิลล่าจะแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้1-2 เป็นสกอร์สูง เอเวอร์ตันจะชนะท็อตแนมฮอสเปอร์2-1 เป็นสกอร์สูง เกาโชซิลาอิตาลีฟิออเรนติน่าจะแพ้โบโลญญา0-1 เป็นสกอร์ต่ำและลาซิโอจะยันเสมอยูเวนตุส 1-1 เป็นสกอร์ต่ำเช่นกันบุนเดสลีกาเยอรมันเลเวอร์คูเซ่นจะเบียดชนะไฟบวก3-2 เป็นสกอร์สูง และก็สตุตการ์ดจะเปิดลังชนะไมล์ 3-1 เป็นสกอร์สูง ส่วนทางฝั่งบราซิลซีเรียเอในคู่สำคัญพาเมลัสจะได้แค่เสมอคูเซโล 1-1 เป็นสกอร์ต่ำและนี่ก็คือทั้งหมด 9 คู่ที่เราคัดให้แบบเน้นๆ อย่าลืมร่วมกิจกรรมรับประกันบินบอลตายในเกมเอลกลาซิโกระหว่างเรอัลมาดริดกับบาร์เซโลนากดเข้ากลุ่มที่ลิงก์ด้านล่างพร้อมรับตัวทีเด็ดแบบ VIP จากเราได้เช่นเคย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้เฮงๆรวยๆพรุ่งนี้กลับมาพบกันติดตามทีเด็ดเน้นๆกันได้เหมือนเดิม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ